สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปริษาศิลปภาพันธ์นะคะ เลขที่ เจ็ด นะคะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ม สี่ทับเจ็ดนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวธมนุริยานนท์ ม สี่ทับเจ็ด เลขที่ สิบสาม ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธานี มาพึ่งพร ชั้นม สี่ทับเจ็ด เลขที่ ยี่สิบห้า ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Romchalee Aoye อยู่ชั้น ม สี่ทับเจ็ด เลขที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ
รอกัน คงนิรันดร์จนฟ้าดินมลายไป
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานการวิจัยเรื่อง การพัฒนาคู่มือการบำรุงรักษาสภาพเครื่องกลึงผ่านบทเรียนประเด็นเดียวค่ะ เจ้าของผลงานนะคะ นางสาวฐานมาศ สั่งเหล่าแถม มหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะ คณะวิศวกรรมการผลิตและอุตสาหการค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ เครื่องกลึงเป็นเครื่องจักรสำคัญที่ใช้ในงานอุตสาหกรรมมาตั้งแต่อดีต โดยมีการพัฒนาต่อเนื่องจากการใช้แรงงานคนและธรรมชาติ มาสู่การใช้เครื่องจักรไอน้ำและมอเตอร์ไฟฟ้าในยุคใหม่ค่ะทำให้สามารถปรับความเร็วได้หลายระดับ และผลิตงานที่มีคุณภาพและความแม่นยำสูงมากขึ้น เครื่องกลึงจึงเป็นพื้นฐานของการผลิตส่วนต่างๆ ในงานอุตสาหกรรม อย่างไรก็ตามผู้ใช้งานก็ต้องดูแลบำรุงรักษาและตรวจสอบสภาพเครื่องจักรตามระยะเวลาอย่างสม่ำเสมอค่ะ เพื่อลดการสึกหรอป้องกันการเสียหาย หรืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้น และช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องจักรให้มีประสิทธิภาพยาวนานขึ้นค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงงานวิและการวิจัยค่ะ วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ เพื่อพัฒนาคู่มือเรื่องการบำรุงรักษาสภาพเครื่องกลึงผ่านบทเรียนประเด็นเดียว เพื่อประเมินความเหมาะสมของคู่มือเรื่องการบำรุงรักษาสภาพเครื่องกลึงผ่านบทเรียนประเด็นเดียว เพื่อประเมินการใช้ทักษะในการใช้คู่มือการบำรุงรักษาสภาพเครื่องกลึงผ่านประเด็นเดียวค่ะ ในการศึกษาครั้งนี้ ผู้วิจัยได้ศึกษาแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาและหาประสิทธิภาพชุดการสอนเรื่องการบำรุงรักษาสภาพเครื่องกลึงผ่านบทเรียนประเด็นเดียวสำหรับนักศึกษาคณะครุศาสตร์อุตสาหการ ขอโทษค่ะ อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะ ค่ะ เครื่องกลึงนะคะ เป็นเครื่องจักรที่สามารถทำงานขั้นพื้นฐานได้อย่างดี โดยลักษณะการทำงานจะยึดชิ้นงาน จะหมุนอยู่กับที่ และมีเลื่อยที่เข้ามาตัดเฉือนชิ้นงานค่ะ การบำรุงรักษาเครื่องจักรหมายถึงการบำรุงรักษาเฝ้าระวังรักษาสภาพเครื่องจักรให้อยู่สภาพพร้อมใช้งาน มิให้น้ำมันหล่อลื่นต่างๆ ต่ำกว่าปริมาณที่กำหนดหรือสังเกตไม่ให้เกิดเสียงที่ผิดปกติ การชำรุดทั้งภายในและภายนอก และต้องดูแลความสะอาดอยู่เสมอ คู่มือการรักษาสภาพเครื่องกลึงหมายถึงเอกสารที่สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติงาน และศึกษาการปฏิบัติงานบำรุงรักษาเครื่องกลึงเพื่อลดข้อผิดพลาดและอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในการใช้งานและปฏิบัติงานจริงค่ะ การพัฒนาเครื่องมือ การวิจัยในครั้งนี้ เป็นการพัฒนาคู่มือเรื่องการบำรุงรักษาสภาพเครื่องกลึงผ่านบทเรียนประเด็นเดียว โดยมีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนาคู่มือเรื่องการบำรุงรักษาสภาพเครื่องกลึงค่ะ ผ่านบทเรียนประเด็นเดียว สอง เพื่อประเมินความเหมาะสมของคู่มือการบำรุงรักษาสภาพและผ่านบทเรียนประเด็นเดียวค่ะ สาม เพื่อประเมินทักษะการใช้คู่มือของการบำรุงรักษาสภาพเครื่องกลึงผ่านบทเรียนประเด็นเดียว สี่ ผลการหาความเหมาะสมการพัฒนาคู่มือเรื่องการบำรุงรักษาสภาพเครื่องกลึงผ่านบทเรียนประเด็นเดียว โดยมีเกณฑ์การแปลความหมายดังนี้ สาม เพื่อประเมินทักษะการใช้คู่มือของการบำรุงรักษาสภาพเครื่องกลึงผ่านบทเรียนประเด็นเดียว สี่ ผลการหาความเหมาะสมการพัฒนาคู่มือเรื่องการบำรุงรักษาสภาพเครื่องกลึงผ่านบทเรียนประเด็นเดียว โดยมีเกณฑ์การแปลความหมายดังนี้ สี่จุดห้าศูนย์ ถึง ห้าจุดศูนย์ศูนย์ หมายถึงความเหมาะสมของสื่อที่อยู่ในระดับมากที่สุดค่ะ สามจุดห้าศูนย์ ถึง สี่จุด สี่เก้า ความเหมาะสมของสื่ออยู่ในระดับมากค่ะ สองจุดห้าศูนย์ ถึง สามจุดสี่เก้า หมายถึงความเหมาะสมของสื่ออยู่ในระดับปานกลางค่ะ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ถึง สองจุดสี่เก้า หมายถึงความเหมาะสมของสื่อที่อยู่ในระดับน้อย หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ถึง หนึ่งจุดสี่เก้า หมายถึงความเหมาะสมของสื่ออยู่ในระดับน้อยที่สุดค่ะ สรุปผลการวิจัยนะคะ จากผลการวิจัยการพัฒนาคู่มือเรื่องการบำรุงรักษาสภาพเครื่องกลึงผ่านบทเรียนประเด็นเดียว สรุปผลการวิจัยได้ดังนี้ค่ะ ผลการพัฒนาคู่มือเรื่องการบำรุงรักษาสภาพเครื่องกลึงผ่านบทเรียนประเด็นเดียว โดยให้ผู้เชี่ยวชาญมาทำการประเมินแบบประเมินการหาประสิทธิภาพของเครื่องมือ ผู้วิจัยได้ศึกษาและนำองค์ความรู้ต่างๆมาวิเคราะห์ และสร้างเป็นคู่มือเรื่องการบำรุงรักษาเครื่องกลึงผ่าน บทเรียนประเด็นเดียวนำนำไปให้ผู้เชี่ยวชาญประเมินคุณภาพเครื่องมือการบำรุงรักษา สภาพเครื่องกลึงผ่านบทเรียนประเด็นเดียว หนึ่ง การระบุตำแหน่งในการบำรุงรักษา สอง การใส่อุปกรณ์ป้องกันอย่างถูกต้อง สาม การตรวจเช็คการบำรุงรักษาเครื่องจักรตามระยะเวลากำหนด สี่ การปฏิบัติงานการบำรุงรักษาตามขั้นตอนของคู่มือ และการ ขอโทษค่ะ ห้า การแก้ไขเมื่อพบปัญหาในการบำรุงรักษา ค่ะ แหล่งอ้างอิงนะคะ ลิงก์งานวิจัยมาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะ
ไม่มีวันฉันจะผันแปรจิตใจ ใจสองเรา เคล้าคลอกัน คงนิ